ครับไปต่อนะครับตอนนี้ เจ็ดโมงห้าสิบห้านะครับผ่านไปแค่ไม่ถึง ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ จริงๆสิบนาทีเองหลังจากไฟติดนะครับ เมื่อกี้ผมสังเกตว่าควันมันไม่ผ่านไอตัว ไอตัวไอกรวยกรวยกรวยที่จะเชื่อมต่อกับเอ่อที่เอาน้ำส้มควันไม้เลยนะครับผมก็เลยเอา ก็เลยตัดออกอ่าสี่เซนติเมตรนะครับเพราะระยะห่างตอนนี้คือยี่สิบนะครับหมายถึงจากโคนถึงปากปล่อง ตอนนี้ไฟติดแล้ว อุณหภูมิ อยู่ที่ใกล้ปากปล่องเนี่ยสามร้อยหกสิบแปดแล้วนะครับ ส่วนอุณหภูมิถัดไปที่ใกล้ปากควันนั้นนะสองร้อยสี่สิบแต่ว่า อุณหภูมิของเทอร์โมคัปเปิลที่อยู่ตรงข้างล่างถังนะครับ จริงๆก็ไม่ข้างล่างอะผมเอ่ออยู่กลางๆใช่ไหมครับถัดลงไปอ่ะอ่าหกสิบเอ็ดองศา ผมคิดว่าเอ่อ เตาตัวนี้ผมเปิดเอ่อผมเปิดช่องอากาศเนี่ยใหญ่พอสมควรก็ตามที่ตามแบบที่ศูนย์ภูมิรักษ์ท่านเนี่ยนะครับผมก็เลยคิดว่า อุณหภูมิเนี่ย จากสามร้อยแปดสิบกว่านะคือมันใกล้ไอเตาจุดมากนะครับเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่เก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ผมจะรอจนอุณหภูมิที่ใกล้ปากปล่องน่ะถึงสักสามร้อย แล้วก็อุณหภูมิข้างล่างให้ได้มากกว่าร้อย อุณหภูมิปากปล่องเนี่ยตอนนี้แค่สี่สิบแปดเองนะครับ ตามทฤษฎีที่ท่านอาจารย์บอกเนี่ยคือเริ่มเก็บที่แปดสิบห้าเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับแปดสิบห้าองศาที่ปากปล่องแต่ว่า อันนั้นมันขึ้นกับความสูงยาวของไอ้ตัวปล่องด้วยแล้วก็ความใหญ่ของไอ้ไอ้ปล่องควันด้วย ตอนนี้มันแค่สี่สิบแปดเดี๋ยวผมจะลองดูสักแปดสิบก็แล้วกันนะครับค่อยเริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้หมายความว่าเอาอุณหภูมิปากปล่องที่แปดสิบ แล้วก็ไอตัวที่จุ่มอยู่ในนั้นน่ะ น่าจะให้ไม่ต่ำกว่าสองร้อย นะครับ โอเคตอนนี้ไอตัวใกล้ถังนั้นไปสี่ร้อยแล้วครับมันมันสงสัยเปลวมันเข้าไปนะครับ โอเคครับตอนนี้ไฟก็เป็นถ่านเป็นนี่เรียบร้อยแล้วตรงนี้ ผมก็ใส่เชื้อเพลิงส่วนหนึ่งเข้าไปนะครับจะดึงไฟออกมาห่างๆในตัวปล่องนั้นหน่อยนะครับ โอ้โห เอาละผมใส่ฟืนทุกอันเข้าไปได้แล้วครับ ผมก็จะปิดประตูบนแล้วนะครับ เหลือประตูล่างไว้ เอ่อ การปิดเนี่ยแน่นอนว่าผมคิดว่ามันคงลดปริมาณออกซิเจนของผมลงอะ แต่ว่า ตายละเกี่ยวไอ้ตรงถุงนี่อีกอันนึง โอเค ผมปิดฝาบนไว้เพื่อ ลดการเผาไหม้ข้างในให้มันอบมากขึ้น แล้วก็ เราดูควันครับ ตอนนี้ สี่ร้อยยี่สิบ ที่อุณหภูมิ ใกล้เตาเผานะครับ เห็นครับ พอผมปิดปุ๊บมันมันอุณหภูมิเริ่มลดลงมาครับ อุณหภูมิปากปล่องอยู่ที่ หกสิบ ครับ อุณหภูมิในฟืนเดี๋ยวต่อไปผมจะพูดคำว่า อุณหภูมิในถ่านก็แล้วกันนะครับ <laughs> ที่จุดเอาถ่านก็แล้วอุณหภูมิที่จุดเอาถ่านเนี่ย เจ็ดสิบสาม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะรายงานทราบต่อไปนะครับ